สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าของรถก่อนนะครับ สวัสดีพี่โอนะครับ เจ้าของรถ ขอบคุณมากๆครับ อันนี้เราอยู่ใน GR Yaris นะครับ ปีเก่าก่อนจะ generation ปัจจุบันนะครับ คันนี้มาเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นรอบที่ 2 นะครับ ก็คือจะถอดพวงมาลัย s e s t e c ออก เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น JQ Werks นะครับทำไมถึงเปลี่ยนนะครับ จริงๆ คือไม่ใช่ s e s t e c ไม่ดีนะครับ แต่ว่าด้วยฟังก์ชันเนี่ยอาจจะ ไม่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่นะครับ เพราะว่าอันนี้คือจะเป็นการ map ได้ถูกไหมครับ เราจะสามารถ map ปุ่มได้อยากได้ปุ่มนู่นปุ่มนี่ปุ่มนั่นเป็นอะไร แต่ว่ามันก็จะได้ใน มาตรฐานที่โรงงานสาย CAN ของตัวคอเนี่ยมันจ่ายมา ซึ่งรถคันนี้เป็นตัว RC นะครับ เป็นตัว Racing คือไม่ใช่ตัว รถบ้าน เพราะฉะนั้นปุ่มบนพวงมาลัยเนี่ยก็จะไม่มีฟังก์ชันของพวก Cruise Control เปลี่ยนเพลง Entertainment System เนี่ยดูมันไม่มีนะครับ ก็คือเขาไม่มีมาปุ่มมันสามารถ config มันก็จะกลายเป็นการ config คำสั่งซ้ำๆเดิมๆ ลงบนปุ่มที่มีมากมายเกินจนกว่าที่เราจะใช้งานหมดนะครับ โดยทั้งมี Paddle Shift โดยที่รถคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับที่ไม่ได้ใช้ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น JQ Werks JQ Werks ทำได้ตามที่สาย CAN มีขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ปุ่มน้อยกว่า มีฟังก์ชันเหมือนกับที่รถจ่ายมา แต่ที่เพิ่มมากกว่าที่อันนี้ทำไม่ได้ก็คือเขาจะมีwiring มาให้นะครับ เราจะต้องเดินสายไฟทั้งหมดเนี่ยวิ่งปรึ๊บมา แล้วมาอยู่กับปุ่ม Control เป็นเรื่องของ GR-FOUR ก็คือเราจะสามารถ shortcut ปุ่มที่เราต้องเอื้อมมากดเนี่ยอยากให้รถขับ 4 อยากให้รถเป็น normal อยากให้รถเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นมาอยู่บนพวงมาลัยและเราสามารถสั่งงานได้โดยพวงมาลัย อยากจะปิด traction ทิ้ง อยากจะลง track ก็กดบนพวงมาลัย ไม่ต้องเอื้อมเข้ามากดมาเลือกนะครับ อันนี้ปุ่มอยู่ไหน นี่ปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะย้ายมาอยู่บนพวงมาลัยทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันก็จะได้shortcut ที่มากกว่าปกตินะครับ มาก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะถอดของเดิมอันนี้ออกก่อนนะครับ พวงมาลัยเดี๋ยวเราจะใช้พวงเดิมแต่ละ hub เราจะเปลี่ยนเป็น JQ Werks กันครับ เดี๋ยวเราต้องทำการ รื้อของเดิมออกก่อนนะครับ คอนี่ของ Work Bell นะครับแล้วก็มาจับคู่กับชุด hub ของเขา ซึ่ง มันจะมีสายไฟอยู่แค่เส้นเดียวนะครับ ก็จะเป็นสายไฟที่เราลากไปเข้ากับกล่องฟิวส์เพื่อให้ ไฟมันมาจ่ายที่พวงมาลัยนะครับ เนี่ยเราก็ต้องรื้อแผงวงจรรื้อพวกนี้ออกทั้งหมดนะครับ นี่ของ s e s t e c จะหน้าตา ประมาณนี้นี่เราต้องเอาออกก่อน เดี๋ยวเรายิงน็อตออกนะครับ อันนี้เป็นตัวหลอกแอร์แบ็กนะครับ นี่เอาน็อตเอาข้างในนี้ออก ถอดคอพวงมาลัยออก เอาสายไฟที่เราเคย wiring ทั้งหมดออกนะครับ แต่ JQ จะใส่ยากกว่า s e s t e c ตรงที่ว่าเราต้องมา รื้อคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ยกขึ้นเพื่อที่เราจะเสียบปลั๊กตัวนี้ ถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ disconnect ปลั๊กที่ตัวรถ อันนี้มันเป็นปลั๊กชุดสายไฟมัน ซึ่งตัวนี้เรามีหลอกแอร์แบ็กอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปถอด แบตเตอรี่หลังรถกัน เพราะเดี๋ยวเราต้องถอดสายไฟอีกหลายจุดเลย ลุกยากอะ ถอดคอเวิร์กเมลออกนะครับ และอันนี้ก็เป็นปลั๊กของเก่าครับนะครับ นี่อันนี้เราจะไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเราก็ดึงพวงมาลัยออกมานะครับ ตรงนี้เมื่อกี้มีน็อต3ตัวนะ4แฉกผมถอดแล้วบน 1 2 ข้างล่างอีก 1 ตัว 3 ตัว แล้วเราก็มาเอาพลาสติกอันนี้ออกกัน ขึ้นมาปุ๊บทีเดียวหลุด นี่ได้มาแล้วนะครับ ก็ เนี่ยเราไม่เอาแรงงัด เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรหักเลย แต่ว่าเนี้ยมีรอยนิดนึงนะครับ เพราะว่าของเดิมมีรอยมาอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่เจ้าของรถเขาให้เราเปลี่ยนชิ้นใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ นี่ก็จะมีสายไฟที่ผมทะลึ่ง สอดเก็บไว้แบบ ไม่คิดเลยว่าต้องกลับมาเลยอีกรอบหนึ่ง เชดคือมันใช้มีแค่พินนะครับ เอาเข้ามาเสียบที่ปลั๊กตัวนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราต้องดันพินตัวเนี้ยกลับออกมานะครับ อันนี้คือไม่เกี่ยวกันแล้ว อันนี้คือเป็นของเซสเทค อันนี้คือปลั๊กของ JQ นะครับ ก็เอามาเสียบแทนที่ของเดิมนะครับ อันนี้คือของเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีพินเสียบเพื่อเลี้ยงไฟนะครับ อันนี้เราก็จะเอานี้ออกมาเสียบใหม่นะครับ ซึ่งในตัวนี้ที่เขาทำมาอะแดปเตอร์เนี่ย ก็จะมีสายเส้นนี้ที่เราต้องเอาเข้าไปเสียบที่กล่องฟิวส์นะครับ เขาทำมาให้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียบ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย เขาเดินมาให้เราแล้ว เราแค่มาจัดการทำให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวครับ นี่ มีอีกหนึ่ง pin มาให้นะครับ อันนี้คือ pin ที่ เพิ่มคำสั่งในการ control บนตัวรถเพิ่มขึ้นมา ที่จะมาต้องต่อกับปุ่มพวกเนี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็จะมีนี่นะครับ ในชุดก็จะมีนี่มาให้ นี่เป็น GR เขียนอยู่นะครับ เราก็ต้องเอาสายไฟมาต่อพ่วงกัน ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องขยับตรงนี้ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะมา เอาไฟเลี้ยงมาจากตัวนี้ และส่งสัญญาณ control มาที่เสียบเส้นนี้ เพื่อที่พวงมาลัยมันจะมี shortcut เพิ่มขึ้นมา shortcut มี shortcut ในเรื่องของปุ่มGR-FOUR นะครับ ที่สามารถทำ GR-FOUR ขึ้นมาได้ ผมจำได้ว่ามีแค่ GR-FOUR ไม่มี track ป่ะ ไม่มี DSC ไม่มีสายไฟมีแค่นี้ใช่ไหมอ่ะ ถ้าสายไฟแค่นี้ ถ้าสายไฟมีแค่นี้คือมีแค่ GR-FOUR ปิด ESP ไม่ได้ ปิด ESP ได้คือ GR86 คนละรุ่นกัน เดี๋ยวขอทำก่อน สายไฟ แต่เนี้ยคือทางพี่โอเจ้าของรถนะครับ มีเดินสายไฟมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เมื่อกี้ผมถอดมา อันนี้เป็น wiring น่าจะเป็นตัวไฟบอกเกียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาไฟ 12 โวลต์ที่เขาจ้ำมาเนี่ย ต่อเข้ากับสัญญาณใหม่ของเส้นนี้เหมือนกัน เพื่อที่จะให้มันเจอกัน หากันได้ เดี๋ยวเก็บอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกสายไฟนะครับ เราก็จะเอาเปิดออกเพื่อที่จะเอาสายไฟใหม่เนี่ยกลับเข้าไปเดินทางเดินเดิมของสายไฟตัวรถนะ เพื่อให้มันดู เรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่เรียบร้อยเหมือนเดิม เดี๋ยวขอ หาทางจัดระเบียบ ให้มัดสายไฟมัน สวยๆก่อน ไม่แกะห่อ นี่ ของเดิมนะครับ อันนี้ของใหม่ เนียน นี่อันนี้ก็จะมีปลั๊กมาให้นะครับ แล้วก็ เสียบให้ครบก่อน อันนี้เราต่อ ออกมานะครับ ย้ำเข้ามาแล้วก็เอามาพ่วงกับอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นไฟบอกเกียร์เข้ามานะครับ ก็ต่อเสร็จปุ๊บ มันก็จะเหลืออีก1เส้นนะครับ ซึ่งก็คือเส้นนี้ นี่ เส้นนี้ซึ่งเราจะต้องรื้อคอนโซลนะครับ เพื่อที่จะมาต่อกับปลั๊กตัวนี้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อเข้ามา แล้วก็คร่อมสัญญาณออกมาจากตัว GR-FOUR นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ แล้วก็รื้อคอนโซลกลางก่อนครับ นี่ไร้ริ้วรอย อยู่ครบหมดนะครับ ฝากวางหน่อยครับ แล้วก็ต้องรื้อวิทยุนี้นะครับ ดึงออก ดึงหัวเกียร์ออกตรงนี้ขึ้นมา เราก็จะเข้าได้ถึงตัวสายไฟที่อยู่ด้านล่างนี้ ซึ่งก็ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ก็จะมีปลั๊กเราเอามาเสียบตัวนี้แทน ไม่ใช่เสียบแทนเสียบเพิ่มอ่ะ โอเค อ่ะเอาชิ้นนี้มา อันนี้นะครับเคี่ยวทุกอย่าง ครบหมดนะครับ ใส่เข้าไป โอเค สวยงามชิ้นสุดท้ายฝาปิดนะครับ โอเคเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราเอาสายไฟที่เมื่อกี้เราเดินไปแล้วนะครับเสียบเข้ากล่องฟิวส์ซึ่งเขามีบอกมาแล้วนะครับว่าใช้ฟิวส์ตัวไหนส่วนพวกนี้สายไฟเดี๋ยวเราจะต้องเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาขันตัวนี้ก่อนตัวนี้มี torque อยู่ที่โรงงานกำหนดมานะครับก็เดี๋ยวเราจะขันกลับคืนตามค่าเดิมขอ torque หน่อยครับ โอเค นี่คือข้อดีของ JQ นะครับก็จะมีเครื่องมือตัวนี้มาให้ซึ่ง ยี่ห้ออื่นไม่ทำนะครับจริงๆก็มันไม่ได้ยากนะแต่จริงทำมาเนี่ยคือดีมากๆคือเราขันได้โดยที่เราไม่ต้องไป จับพวงมาลัยหรือฝืนอะไรเขามีเครื่องมือของเขามาให้นะครับทีนี้เราก็จะเก็บสายไฟพวกนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับทุกอย่างเราก็จะเอาเข้าไปไว้ในรูนี้มันมีที่ที่เหลือมากพอนะครับแล้วเราก็ ประกอบ อันนี้เข้าอย่างนี้ ก็จะมีฟิวส์นะครับตรงนี้เป็นเบอร์ 10 ซึ่งเขาบอกมาว่าอยู่บนช่องไหนของแผงฟิวส์นะครับแล้วก็ทำการเอาออกแล้วก็ใส่ตามคู่มือเขาเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บสายไฟทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยก่อนจะไป test กันครับว่ามันเรียบร้อยไหม สายไฟ เก็บไปหมดแล้วนะครับก็เราเอาไปซ่อนไว้ด้านบนก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นสายไฟแล้วทีนี้พอเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบชิ้นนี้กันนี่ เสร็จแล้ว นี่ครับขอบคุณครับ มาเรามาลองกันครับนี่ คร่าวๆก่อนจะใส่ ได้ไฟมาเรียบร้อย แต่ ใช้ได้ปกตินะครับ กดเดี๋ยวผมต้องไปดูสติกเกอร์ก่อนปุ่มผมไม่แน่ใจเนี่ย นี่เห็นไหมมาแล้วกดปั๊บ นี่ปุ่มนี้นะครับเป็น track mode นี่ก็จะอยู่ที่นี่แทนเดี๋ยวเราไปติดสติกเกอร์กันก่อน อันนี้น่าจะออกนี่ track shortcut นะครับ ก็จะมาอยู่บนนี้แทน เลื่อนซ้ายขวาหน้าจออ่ะเนี่ยปุ่มก็จะใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ อันเนี้ยเขาบอกว่ามีไฟมาอยู่แล้วนะเป็นไฟของ Airbag เบาะฝั่งซ้ายเดี๋ยว ผมจะลองดูให้นะครับว่าผมพอจะเปลี่ยนตัวหลอกเซ็นเซอร์ Airbag ให้ได้หรือเปล่าผมจะลองดูรื้อด้านซ้ายดูนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปใส่ตัวพวงมาลัยติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยกันก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือ JQ Werks นะครับสำหรับ GR Yaris นะครับยังมี GR Corolla ด้วยนะครับอันนี้ Yaris เนี่ย คันนี้เป็นด้วยความที่เป็น RC นะครับเป็นตัวที่ตัดออปชันออกนะครับเป็นตัวรถ Racing นี่ใส่เข้ามาปุ๊บพอเราบิดกุญแจ สิ่งที่มันเป็น shortcut ขึ้นมานะครับนั่นก็คือนี่เดี๋ยวผมกด back ก่อน กดปุ๊บนี่ track mode นะครับหน้าจอเข้า track mode เลยออกอีกกดปุ่ม sport กลายเป็นสปอร์ตตามนี่คือสิ่งที่แบรนด์อื่นทำไม่ได้และ JQ ทำได้นะครับอันนี้เราอยากกลับไปเป็น normal กดที่ cancel กลับไปเป็นโหมดปกติก็คือแทนที่เราจะขับปุ๊บต้องมาเอื้อมตรงนี้กดเพื่อเป็นสปอร์ตเพื่อเป็น track กดตรงนี้ใช่ไหมครับต้องมาเหลือแค่นี้แทน ก็ shortcut ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนพวกนี้อันนี้ใช้ไม่ได้เพราะคันนี้ไม่มีวิทยุไม่มีเรดิโอมานะครับแต่ปุ่ม back เนี่ยการ control ทุกอย่างหน้าจอกลาง เนี่ยได้หมดนะครับก็ขยับแทนใช้แทนงานใช้แทนของเดิมได้ทั้งหมดเลย เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ หล่อปะโคตรหล่อ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับพวงมาลัย JQ Werks มีหลายรุ่นมากๆครับ GR Yaris ตัวใหม่กำลังจะออกนะครับคิดว่าประมาณ เดือน 2 หรือเดือน 3 ปีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะน่าจะได้เห็นกันรุ่นที่เป็นแบบนี้แล้วก็มี Paddle Shift สำหรับเกียร์ออโต้สำหรับ Yaris Gen ล่าสุดนะครับจะ FL5 BMW F Series G Series นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากให้ Airbag อยู่เหมือนเดิมไม่อยากได้ Racing ขนาดนี้ถ้าเป็นรถที่เป็นออโต้นะครับ JQ Werks ก็จะมี Magnetic Paddle Shift นะครับที่ทำให้ feeling การเข้าเกียร์แบบ แม่งดีกว่าเดิมแน่นอนแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยที่สำคัญขอบคุณพี่โอมมากนะครับขอบคุณครับ ยังอยู่ปะ
อยู่
ถ้ายังอยู่ลองเปลี่ยนตัวนี้เลย
อ้าว หายไปแล้ว
เดี๋ยวนะหลังจากเราหงุดหงิดนะครับแต่เราขอเช็คอีกรอบหนึ่ง มันขึ้นไฟแอร์แบ็กมานะครับแล้วเดี๋ยวขอ อ่านโค้ดอีกรอบหนึ่ง เรา delete ก่อน เฮ้ย หายไปแล้ว ไฟ แอร์แบ็กหายไปแล้วนะครับ มันขึ้นว่าเป็นไฟแอร์แบ็กจากตัวเบาะด้านซ้ายนะครับซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้ทำเบาะหรอกแต่ว่า เราพอจะดูได้ว่ามันมีปัญหาแล้วก็ไม่อยากปล่อยรถกลับไปแบบ มีปัญหาทั้งที่เรารู้ว่าเราพอจะสามารถ แก้ไขมันได้หายไปแล้วพอจะสามารถแก้ไขมันได้นะครับก็ รีบแก้ไขให้ก่อนจะส่งรถกลับดีกว่าเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-FORCE สบายใจ